หกสิบแปดพรรษา ปัจจุบันสมัย ต้นวันที่ยี่สิบแปดวันศุกร์ แรมสองขึ้นสองค่ำในวันนี้จำเดิมแต่ปริพานแห่งพระศาสดา ขอพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย พึงกำหนดด้วยประการฉะนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอโอกาสท่านครูบาอาจารย์ทุกรูป ขอความสุข ที่ประวัติ วิพัฒนมงคลจงมีแก่ออกตนญาติโยมทุกท่านทุกคน นะ อ่าเอามือลงโยมเอ้ย อาตมากับป่วย สิโหโฟตุน เอาสักข้าว เอ่อ ป่วยมันก็รู้ บ่เคยเจ็บเคยป่วยจักเสีย มาเป็นทีเดียวเป็นที่ตายโหลด เออ มันก็คือสิบอกบ่โดนดอก เป็นสิตายจังไดวะติ มันมือนั่น อย่าสิว่าบาปบ่มีบุญบ่มีเด้อโยมเอ้ยจะแม่น มือนั้นอาตมาจ่ายเงิน สร้าง แล้วเมิด เอิ้นสร้างมาเอาเงิน บานกูเศร้าเฮ็ดเศร้าสร้างแล้วเด้อกูสร้างอยู่นี่สามสิบปีแล้ว แล้วตั้งแต่วัดเป็นเงินหน้าพุ่น บานนี้กูก็เฮ็ดเบิดทุกวันทุกแนวบานนี้ ศาลาก็เฮ็ดแล้ววันนั้นก็เฮ็ดแล้ววันนี้ก็เฮ็ดแล้ว บานกูจ่ายหมดสู่บาท บ่ยังติดหนี้ผู้ใดพอสลึงดอกบานนี้ว่าซั่น เศร้าเฮ็ดแล้วล่ะ อาตมาตั้งสันจังหันแล้ว แปนไปนอนยังวะ นอนนั่น สันจังหันแล้วไปนอน นอนแต่ผันเห็นคนสี่คน คนสี่คนหามันนี่ หามันตักอันนั้นเสลียงมา นุ่งสุดขาวอันนุ่งเสียหน้า ใส่กันหัวแหลมๆขาวๆมาเพิ่นว่าอันอาจารย์พระครู สร้างแล้วเฮ็ดแล้ว บ้านนี้ไปสร้างบุญสร้างบารมีอีกบนใหม่ ไปเฮ็ดบนใหม่ซะเด้อบ้านนี้เพิ่นว่า ข่อยเพิ่นบ่คิดหน้าคิดหลังอีหยังข่อย ไปก็ไปทีละตึไปก็ไปสุดตัวว่าซั่น ดึงผ้าจีวรมาห่ม ห่มผ้าจีวรแล้วขึ้นนั่งซึกเสลียง นั่งคดสมาธิอย่างดี มานี่มันเข้ามาเข้ามาทางประตู บัดออกไปพาข่อยออกทางหน้าต่าง มันตีน ตีนผู้หามน่ะเป็นบ่เหยียบขี้ดินข่อยแนมเบิ่งข่อยมันบ่เหยียบขี้ดินตัวนี้มันพักกดขาจังใดนี่ เพิ่นพาข่อย ไปทางถาด ขึ้นไปทางต้นโพ ข่อยก็ตกใจห้อง ใหญ่ โอ้ย โอ้ยมันบ่แม่นดอกนี่ว่าซั่น ห้องตกใจตื่นขึ้น โอ้ยมาบอกให้แม่ออกฟัง บอกให้แม่ออกฟังแล้วเรียบร้อย มาเดือเลยโทรหาอาจารย์ใหญ่ โทรหาอาจารย์จารัน เพิ่น เพิ่นเลยให้บอกกันนี่มาหามาหาไปหาหมอ สิไปหาหมอจังได๋หนอ กูก็ย่างยุ่งๆอยู่นะว่า บ่เป็นหยังนะ พอจะขึ้นนั่งรถข่อยเมื่อยเมื่อย ขึ้นนั่งรถอันตู้นั่น แต่ไปหาหมอนั่นเมื่อย เลย ไปจนว่าหมอเขา หมออันมันเมื่อยแห้ง หมอหารหมอเขาก็มาเบิ่ง เบิ่งอันสามคน หมอหน่อยๆสามคนมาเบิ่ง ไม่ไหวแล้วห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ไหวไม่ไหว บานนี่ เท่าอัน หมอหารเรามา เอาให้ญาติเขามาเซ็นไม่ไหวก็ลองดูแล้ววะตายก็สั่งมันแล้ววะ หมอหารพอดีหมู่พระพยางหนีหมดบัวเส้นพวกคน นี่อันโยมสืด พี่อ้ายสืดมันดูนี่แล้วไปท่านพอดีแล้วว่าเมียผมก็ตาบาดหมู่ว่านนี่ดอกเราอะ ใต้ก็ใต้เราอะ เส้นให้ เส้นบาดหมอก็จึงเอาเข่าเครื่อง ก็ตายตั้งแต่สองทุ่มจนว่าฮอด ตีสอง จังหูสึกตู มือตาขึ้นเนี่ยเห็นหลอดไฟ ห่วย กูยังอยู่ตัวนี่วะ บาดก็เฮ็ดมือจังสี่ขึ้น เฮ็ดเฮ็ดมือตีมือหมอหารเราเห็นเรา แลนเข้ามา มาตั้งเคียงตั้งใดขึ้น มันหายใจมาแล้วเราวะ โอ้กูตายคือตัวนี่ว่าสนอก หมอมันหันหายใจขึ้นมาแล้วว่าฉัน โอ้ย นี่อย่าว่าบาปบ่มีบุญบ่มีเด้อแม่ออกเอ้ย เพิ่นว่าสิให้ไปสร้างสร้างบารมีใหม่ไปสร้างบ่อนใหม่เพิ่นว่าโอ้แม่นความหมายมันเป็นเสียกูตายอีหลีตัวนี่ว่ะ เฮ้ยเกิดวุ่นไป อืม อืม ก็เลย รักษา มาหาหมอรักษา บ่เคยเจ็บเคยป่วยจักเที่ย บัดมาเป็นเป็นทีเดียว จนป่านนี้ อืม จนอันห้าสิบกว่าปีจังมาป่วยทีเดียวนี่นะ ไปทางเขาบ่ทางเขา ว่า รับ ความเจ็บความป่วยญาติโยมเอ้ยบุญกุศลเฮาอย่าถิ่ม พากันเฮ็ดจังซี่ดีแล้วล่ะเป็นบุญเป็นกุศล มานี่ค่อยจังค่อย ฮู้ว่าบุญนี่ บุญอีหลี เป็นหยังจังว่าบุญอีหลีว่าติ หมอน่ะมันบ่บ่ยาก หมอหาแล้วว่า เอ๊ะมันคือหายใจมาแล้วเหรอ แล้วมันนั่งถ่าเผาอยู่หั่น อันติดเครื่อง มันก็คือเริ่มขึ้นเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่ แล้วก็นั่งเผาอยู่ฮอดเลขห้าสิบ เออ ใช้ได้แล้ววะ ก็เลย จะค่อยขึ้นมากกระสันมันก็เป็นชีวิตจะว่ายังไง กระสันมันบ่เห็นหมู่เจ้าญาติโยมมานี่ก็คือฮอดญาติฮอดโยมแล้วจะค่อยมา บาดก็คือฮอดหมู่ไปย่างเดิน อ่า ธุดงค์อยู่ เลยโทรไปหาแต่ตาจันจรันไปส่วนบุญให้เด้อหมู่พวกเอ้ยผู้ใด ย่างธุดงค์เออไปบุญไปหาอยู่ดอกเพิ่นนะก็สิด้วยบารมีอันนั้นล่ะโยมเอ้ย บารมีการประพฤติปฏิบัติของครูบาอาจารย์เพิ่นแผ่มาให้ ก็เลย มันก็ดีวันดีขึ้นเริ่มขึ้นมา หก เดือนคักๆแต่นอน กำลังลุกได้นี่งานไม่จอยนี่มาเทศมาแล้วสิเทศได้นี่ คอยบ่ออกงานจักเที่ย อืม บ่ออกงานจักเจ้าไปไสก็บ่ได้บ่ไปบ่บ่อยากไปดอกว่า เอาไปสิอัน ไปก็ตายไปก็ตายซื่อๆแนวสิไปนำคือบุญนี่ล่ะว่า อืมว่าสิเชื่อว่าเรื่องบุญบาปบุญมันมีหลาย คันบ่มีบุญมาบ่คืนดอกคน บ่แม่นไปนำเขา ก็ผู้มาเอานั่นก็มันก็ มา ว่ามาไปสร้างบารมีบนใหม่ไปสร้างอีก มาเพิ่นมาสี่คน นุ่งอันชุดขาว ข่อยเพิ่นบ่คิดหน้าคิดหลังข่อยว่าเขาสิบ่มุ่นไปอยู่วัดอื่น มันไปอยู่วัดอื่นบ่ เอาไปก็ไปสุดตกกูสิอยู่เฮ็ดหยังมาซั่น โค้มผาแล้วขึ้นนั่ง มันก็หาม หามมันเพิ่นหามออกทางต่างแน่มึงตีนคนเพิ่นบ่เหยียบขี้ดินบาด ก็ตกใจห้องตัวบาด อันบุญกุศลนี่ เฮาสร้างไว้เฮ็ดไว้ บุญไหนก็สร้าง การกินการทานการรักษาศีล พวกเฮาเฮ็ดพวกเฮาทำนะมามื้อนี้ก็บ่ได้บ่สิอันนี้ปานใดเทศน์จากเป็นโยมดอกก็มาเว้าให้ฟัง เว้าให้ญาติให้โยมฟัง นะบุญกุศลอาจารย์เพิ่นพาเฮ็ดพาทำมากับด้วยบุญบารมีเพิ่นละแผ่มาให้ เอ่อจะค่อยคืน ไปอยู่โรงพยาบาลก็อยู่โดนเติบ หนึ่งเดือนกับสิบห้ามื้อ โรงพยาบาลหมอหาร คันแม่นเป็นโรงพยาบาลธรรมดาก็คือสิบ่ยั่ง เขาอัน เครื่องอัน อิหยังเขามันทันสมัย ก็เลยคืน มา นี่เพิ่นว่า อนิจจาวัฏสังขาราสังขารของคนบ่เที่ยงแม่นแล้วว่า มาอ่านบทธรรมวัด มันบ่เที่ยงมันสิเป็นยามใดก็เป็นได้ อาตมากับคนที่โทรไปหาอาจารย์เนาะ มาบอกก็ไม่ออกแล้ว บอกให้ไม่ออกฟังแล้วกลับมานอนบัดบัด บัดเพลเพลแล้วสันเพลแล้ว มา เลยคือทอดอาจารย์จรัญ เลยโทรไปถามโทรไปหาเพิ่น เพิ่นก็เลยบอกว่าไปหาหมอเดี๋ยวนี้เพิ่นมาไปไปไปหาหมอ มาไปหาหมอจะได้คนอย่างจุ่มตัว มามัน คนบ่เป็นหยังส่ำใด ดีๆอยู่ แต่ขึ้นนั่งรถเป็นเมื่อยเลย เมื่อยไปจนหอดหมอ จนเขาให้ออกซิเจน ไอ้อันนั้นอันนี้ นี่ความ บุญกับเฮานี่เป็นจังบุญดีๆตัว บุญบารมี นะเพราะว่ามันมันผิดนำความเว้ากูบ่ ว่า ความเว้านั่น เนาะ เว้ากับโยม จ่ายเงินเขาแล้ว ข้อยก็ว่ากูเฮ็ดหมดแล้วเด้อเด้อว่าบัดนี้ กูบ่มีให้มีขี้ดินให้มึงเหยียบดอกได้เดินวัดนี่ ภายในวัดนี่กูปูนี่จนหมดแล้วเบี้ยงกูก็ปูหมดวัดแล้วล่ะ บ่มีขี้ดินเหยียบดอกมีแต่บ่ทิ้งขยะเท่านั้นล่ะก็เลยว่า มันเป็นแล้วว่า บ่ว่าพี่บ่ มาคิดว่านะ เออ บ้านนี้เดี๋ยวนี้โยมเพิ่นมาว่าครับอาตมา เจ้าบ่หนีจักเที่ยคือมัน